ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ไข่ กระทะกันนะคะ แล้วก็ใส่หน้าไส้กรอกนิดหน่อยนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คืออุปกรณ์ก่อนนะคะ มีไส้กรอกค่ะ มีไข่ มีพริกไทย มีเกลือ มีกระไข่ มีกระทะ มี น้ำมันสเปรย์นะคะ อ่า ตอนแรกที่ปอยจะทำเลยก็คือนี่เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีกลงไป แป๊บ อ่าก็จุดไฟเลยค่ะ ตั้งไปก่อนเนาะ โอ้ ไม่ต้องแรงมาก เพราะเราต้องค่อยๆให้ไข่สุกนะคะ อ่าแล้วก็เตรียมเทไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันไหล แวบ คือเรายังไม่เท ยังไม่ตีไข่มันตอนนี้นะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ค่อยๆตีให้มันแฟร์
ทำไมทำง่ายจัง
นี่ อันนี้ถ้าทางไฟจะแรงไปนะคะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย เราต้องให้มันเบากว่านี้นิดนึง เฮ้ยเบาไป มันขึ้นมานิดนึง ถ้าเราไม่ต้องการให้มันแบบว่าข้างล่างไหม้นะคะ แล้วก็ตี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  พอตีโอเคละ นะคะ แล้วทำกัน ใส่ไปเลยค่ะ เจ้ดา เราให้มันสุกนิดนึงนะคะ
อืม
ถึงขั้นตอนนี้นะคะทำไงดีอ่ะไม่มือเดียวอ่ะ
อืม
อร่อย
อยากกินแพนเค้ก
อุ้ย ถือให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้นะ เอาใกล้ๆ ใส่เกลือค่ะ นิดนึง อันนี้เป็นเกลือจาก ตอนที่ไปโครเอเชียเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยค่ะ ซื้อมาจากที่นิวซีแลนด์ค่ะ มันต่างกันยังไง มันแตกต่างจากที่ประเทศไทยไงคะ ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ที่ประเทศไทยก็มีขาย นะคะ แล้วก็จะเริ่มได้แล้ว เบาหลีๆอีกนิดนึง มันจะไม่เกินไป เพราะเราต้องการให้แบบว่า ชุ่มฉ่ำอยู่ข้างบนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างล่างมันก็แบบ แต่มันก็สุกทั่วๆกันอย่างเงี้ยนะ ดูสิน่ากินมาก เฮ้ยถ่ายกับหัวนี่นา อืมอ่ะ
นั่นไงนั่นไงได้กินแล้ว
อ่า ดาดาดา อ่า
อะไรนะ ผู้ชายที่ไหนให้มา
ก็หักมาจากสร้อย
ไม่ใคร
สร้อยใครไม่รู้จุ
เราจะปล่อย ดูสิน่ากินขนาดไหน แบบนี้กำลังโอเค นะคะแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แวบ มันรอกินแล้วนะคะเด็กน้อยเอ๊ะ
เอามาแบบเห็นอาหารไม่ได้ เอามา
ขอที่จับนั้นหน่อยค่ะ แวบแวบแวบ แพรวาทานไหมคะ
เยี่ยม
อันนี้ของแพรวานะคะ เสร็จแล้วดูสิถ้าทางไส้กรอกคุณแม่จะอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเพิ่มกันค่ะ ง่ายๆนะคะไส้กรอกรมควันแบบไร้มันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชิคเก้นนะอันนี้ อ่า ใช่ เมื่อกี้ทำไปสี่อันนะคะ พี่วินทานเรียบแล้วค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเผื่อจะปอยกินกับแพรวาด้วยดีกว่า สามชิ้น ไม่ต้องห่วงอ้วนนะคะเพราะอะไรเหรอคะอันนี้เป็นมื้อเช้าค่ะกินได้เต็มที่
น้ำมัน
อันนี้เป็นน้ำมันแบบสเปรย์นะคะ olive oil นะคะ May I borrow your knife please? ถือให้หน่อยสิ ถ่ายแค่ตรงนี้พอนะแค่ตรงนี้พอนะ นี่นะคะอ่านี่ของแพรวาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็
กินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแพรวา ตอนแรกมันอยู่ในช่อง freeze ใช่ไหมก็เอาไปแบบว่า unfreeze ก่อนในไมโครเวฟนะคะ
เพราะว่าชอบอันยาวอ่ะ
เดี๋ยวนี้รู้จัก unfreeze
คืออะไรอ่ะ
แล้วทำไมตอนเนื้อไม่ unfreeze อะ
อืม เห็นพี่วินใช้ ก็เลย อึ้งฉลาด
รู้สึก อันทำไมอันมัน
นี่ค่ะ
ทำไมอันนี้มันสี
เพราะว่าเพราะว่า
เนี่ย
เอ๊ะแพรวาถือ
เพราะว่าถึง
อ่า อันนี้ของแพรวานะคะ ส่วน กินไหมไส้กรอก
เนื้ออะไรอ่ะ
หมูแอนไก่
โอเค
ดูถ่ายตรงนี้สิ ถ่ายตรงนี้สิ ถ่ายจะว่าทำไม ใครอยากจะกินมาม่าไข่ตุ๋นบ้างคะ กินไหมคะ ชัวร์ก็อยากกินค่ะ เราจะทำมาม่าไข่ตุ๋นกันเลยนะคะ
มาม่าไข่ตุ๋นนี่
เอาอันนิดเดียวนะเจะปอน
เจ้าบอลก็เหมือนกันอยากกินไหมคะ
อยากกิน อยากกินค่ะ
อ่ะ เอากดพอสไปนะคะ